แกล้งดึงโบชัวข้างหน้าออก นะครับดึงโบชัวข้างหน้าออกแล้วเราก็ขยับจับ แล้วทำการฉีก ฉีก นึกออกไหมครับอ่ะเริ่ม เวลาขึ้นมาเราก็โชว์โบชัวอย่างนี้ จับ จับโบชัวฉีก นะครับ โบชัวก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ มันก็จะมีหลายแผ่นหลายหน้าอยู่ ครับหลายแผ่นหลายหน้าอยู่ เวลาเล่น นะครับเวลาเล่นอันนี้ก็คือกลฉีกหนังสือเราก็จะดึงอย่างนี้จับ ปุ๊บฉีกโบชัวนี่ออกมา พอฉีกโบชัวมาปุ๊บเราก็จับอย่างนี้มาแล้วให้เขาดูว่าไม่มีอะไรจับ จับ แล้วเราก็ทำการฉีกตรงกลาง เนี่ยฉีกอย่างนี้นะครับฉีกออก แล้วขยับจับ นะครับ ฉีกครึ่งหนึ่ง จับรูด อาจจะใช้กรรไกรเข้าช่วยก็ได้นะครับกรรไกรเข้าช่วยฉีก มีใช้ไซส์เดียวครับ ฉีก ฉีก ครับฉีก พอฉีกเสร็จปุ๊บเราก็จับ ครับ ก็จับนะครับแล้วเราก็จับ แล้วก็พับแล้วก็จับ แล้วก็ฉีก ฉีก แล้วจับ แล้วก็ฉีก แล้วพับ แล้วก็ฉีก พอฉีกเสร็จนะครับเราก็พับพับตรงนี้เคลียบแล้วก็จับตรงนี้มา พับ แล้วเราก็ฉีก พอพับเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆขี้ออก ขี้ ขี้หนังสือพิมพ์ตรงนี้จับ แล้วตัวเนี้ยขี้ออกมาอ่ะขี้เสร็จปุ๊บเราก็จับ ขึ้นจับช้าๆนะครับใจเย็นค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆแล้วก็เอาไปใส่ตรงนั้นจำได้ไหมครับตรงที่เราเตรียมไว้แล้วก็จับ จับหนังสือพิมพ์ดีๆให้เขาดูครับ ก็ค่อยๆขี้ แล้วก็จับแล้วก็ค่อยๆเปิด แล้วรูดให้ดีๆแล้วใส่ หนังสือพิมพ์ที่ฉีกไปเมื่อกี้ ก็กลายเป็น ไม่ได้ฉีก อ่ะ งงใช่ไหมล่ะครับงงไหมล่ะครับ สวัสดีครับ